คุณแม่ไฟเขียวทับทิมคบไทด์อายุห่าง ยี่สิบแปด ปี พร้อมเผยถึงเรื่องอนาคต เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆแห่ยินดีกันอย่างล้นหลามครับ หลังจากที่นักแสดงหนุ่มอย่างไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ได้ออกมาเปิดตัวคบหากับนางเอกสาวสวยอย่างทับทิมอัญรินทร์ธีราธนันพัฒน์ที่อายุห่างกัน ยี่สิบแปด ปี ซึ่งทั้งคู่นั้นรู้จักและสนิทสนมกันมาอย่างยาวนาน อีกก่อนหน้านี้ก็ยังควงกันออกมาทำคอนเทนต์เต้นเพลงฮิตใน ติ๊กต็อก ร่วมกันอยู่บ่อยครั้งอีกด้วย โดยเจ้าตัวก็ได้เปิดใจว่าความรักครั้งนี้ค่อยเป็นค่อยไป หากมันใช่ก็คือใช่ แต่ตอนนี้ยังไม่ขอฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ เพราะเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน ตนก็อายุมากแล้ว ต้องระมัดระวัง เพราะกลัวจะทำน้องเขาเสียหาย ล่าสุดทางด้านคุณแม่เปิ้ลธัญธรธีราธนันพัฒน์คุณแม่ของทับทิมครับ และทำหน้าที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวความรักของลูกสาวว่าทางครอบครัวก็ทราบเรื่องมาตลอด สอง ปี ซึ่งทุกอย่างก็อยู่ในสายตาของคุณแม่ตลอด ตอนนี้ลูกสาวโตแล้ว เรื่องความรักก็ให้ตัดสินใจเอาเอง และคิดว่าลูกคงตัดสินใจได้ดีแล้ว ซึ่งด้านคุณแม่เองก็เห็นความเคลื่อนไหวตลอดก็รู้สึกโอเค ซึ่งทับทิมนั้นก็ได้ปรึกษาคุณแม่ตลอด ส่วนทางด้านฝ่ายชายเองก็ได้เข้ามาคุยกับตนเหมือนกัน เรื่องขอคุยกับทับทิม อีกฝ่ายก็ไม่ได้มีอะไรเสียหาย ดูแล้วก็เป็นคนดีคนหนึ่ง เป็นผู้ใหญ่ที่น่าจะมีความคิดที่ดี คิดว่าคงดูแลลูกสาวเราได้ หากถามถึงความประทับใจในตัวไทด์ จริงๆตนรู้จักฝ่ายชายมานานกว่า สิบ ปีแล้ว เพราะตอนนั้นลูกสาวก็ทำงานเป็นพิธีกรร่วมกัน ตนก็ไปด้วยตลอด เห็นความเคลื่อนไหวทั้งสองคนจนสนิทกัน เรื่องทุกอย่างแม่ก็รู้มาตลอด เพราะสนิทสนมกันมานาน แต่มาคบกันก็ประมาณ สองสาม ปีนี้ จะไปไหนใครเห็นก็ไม่ได้ปิดบังอะไร ส่วนเรื่องอายุห่าง ยี่สิบแปด ปีนั้น คุณแม่บอกว่าก็พยายามดูอยู่เหมือนกัน คอยสอนลูกสาวในวัยที่ห่างกัน ต้องค่อยเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แต่จริงๆก็ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ เพราะเป็นผู้ใหญ่ทั้งคู่แล้ว ส่วนเรื่องสร้างอนาคตร่วมกันนั้น ตอนนี้ทั้งคู่ดูๆกันอยู่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป สุดท้ายอนาคตก็อยู่ที่ทั้งคู่ เรื่องแผนแต่งงานสร้างครอบครัวนั้น เขาก็มีวางแผนไว้แล้ว แต่คงไม่ใช่เร็วๆนี้ ตอนนี้ทุกอย่างโอเค ไทด์ก็เป็นคนดีในสายตาของแม่ ตอนนี้ทางครอบครัวก็ไฟเขียวแล้ว คุณแม่ทับทิมกล่าวเปิดใจ